สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin วัน สอง วันนี้นะ เรียกว่าเป็นจุดชี้วัดของตลาดเลยนะครับ ว่าจะปรับตัวขึ้นต่อ หรือว่าจะปรับลงลึกนะ ถ้าเกิดสามารถขึ้นไปยืนแถวประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย มีโอกาสที่ bull run ขึ้นไปต่อได้ หรือว่าถ้าเกิดปรับตัวหลุดลงมา มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการปรับซิกแซก ลงมาแถวประมาณ สามหมื่น กลางๆ สามหมื่น ปลายๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกัน ซึ่งตอนนี้ข่าวสารที่หลายคนไปโฟกัสเนี่ยก็คือโฟกัสกันในฝั่งของตัวเลข volume การซื้อขาย อี ที เอฟ หลังจากที่มีการ approve เนี่ยสามวันติดกัน volume พุ่งขึ้นไปประมาณ สิบ billion ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลย ก็เป็นจิตวิทยาทางด้านบวกนะครับ แต่ในฝั่งของด้านลบเนี่ย ตอนนี้ funding rate นะติดลบค่อนข้างเยอะใน exchange นะครับ นั่นหมายความว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าตลาดจะมีการปรับตัวลงก็เลยไปแห่กัน short ไว้นะครับ มีการสู้รบกันระหว่างฝั่งด้านบวกแล้วก็ด้านลบอยู่นะตอนนี้เนาะ ภาพรวมตอนนี้เรามองกันยังไงเดี๋ยวรีบดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลฟ์เป็นแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต direction การเทรดแบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับ วันนี้ หกสิบ นั้นเพื่อนตลาดก็มีการสวิงเกิดขึ้นเมื่อวาน ปรับตัว drop ทิ้งไส้ลงไปลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ดึงกลับขึ้นมานะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโซนกลางๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกัน ภาพรวมเนี่ย crypto bubble ก็เขียวๆแดงๆ ตัวที่ปรับตัวขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็ยังขึ้นต่ออยู่นะ อย่าง ซี เอส แซด เนี่ยบวกขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Beam สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที เอ โอ สิบสามเปอร์เซ็นต์ K บวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวที่ bull run ขึ้นมาใน สองสาม วันที่ผ่านมา ก็ยังปรับตัวบวกขึ้นต่อนะครับ คราวนี้ข่าวสารที่หลายคนไปโฟกัสกันณตอนนี้เนาะ ก็คือในฝั่งของ volume การเทรด การซื้อขายกันของ อี ที เอฟ หลังจากที่มีการ approve นะ เขาอัปเดต สาม วันล่าสุดเนี่ย รวมๆกัน volume เกือบจะ สิบ billion ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ย จี บี ที ซี ขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซื้อขายกันเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น net flow ก็คือมีการขายออกมา เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าค่า fee เนี่ยมันสูงกว่าเจ้าอื่นๆนะครับ อาจจะขายออกมาเพื่อที่จะไปลงทุนในฝั่งของ ไม่ว่าจะเป็น BlackRock ไอ บี ไอ ที เนี่ยอันนี้น่าสนใจ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า rank สองเลยนะตอนนี้นะครับ iShare Bitcoin Trust นะครับ แล้วก็ เอฟ บี ที ซี Fidelity นะครับ ก็เป็น volume ระดับ สอง แล้วก็ระดับ สาม ที่น่าจับตานะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของ net inflow ซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็เป็นข่าวทางฝั่งจิตวิทยาทางด้านบวกนะตอนนี้เนาะ แต่ในฝั่งของด้านลบนะเพื่อน ถ้าเกิดตอนนี้เราดูในฝั่งของ funding rate เนี่ย ก็ติดลบนะครับ ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า คนไปแห่ในฝั่งของการ short กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Net Funding Rate เนี่ยที่คาดการไว้ก็ติดลบเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ position ของเราที่เราเปิดมันไว้เนาะก็สะสม position ในฝั่งขา long กันนะครับที่เราอัปเดตเพื่อนๆตอนนี้ผมเปิดไปเน็ตอยู่ที่ประมาณ สาม บี ซี ในฝั่งของพอร์ตตัวอย่างอันนี้เนาะแล้วก็ในฝั่งของพอร์ตส่วนตัวเนี่ยก็อัปเดตเพื่อนๆใน Discord เหมือนกันนะครับก็จะมาอัปเดตในตัวห้อง OK Signal นะครับตรงนี้เนาะก็เปิดไปเมื่อวานนะเปิดเพิ่มเข้าไปอ่ะเปิดเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ด บี ซี อันนี้พอส่วนตัวนะครับก็สามารถมาดู direction การเทรดกันได้ ซึ่งผมแปะ pin ไว้ใน Discord นะครับแล้วก็บอกถึงแนว เอส แอล บอกถึง list ความเสี่ยงที่เราจะต้อง take ด้วยนะว่ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งรอบนี้เราเป็นลักษณะของการเทรดระยะสั้นประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ในความเสี่ยงที่เราต้อง take นะครับแล้วก็นำ ยู ไอ ดี ของ OKX นะครับมากรอกในห้อง OKX Member ได้เลย ก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาติ๊กถูกนะครับให้ยศเพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันในห้อง Signal ได้ แล้วก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด ไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินได้ด้วยนะครับสำหรับห้อง OKX File ก็จะเป็นไฟล์ใน Google Drive นะเพื่อนสามารถ Copy Paste เข้าไปใน Google Drive ตัวเองได้เลยนะครับซึ่งนี้ก็จะมีการคำนวณ overall ภาพรวมนะครับใน asset อื่นๆ แล้วก็ในฝั่งของ Future นะครับที่เราใส่พารามิเตอร์ไว้ให้เนาะที่เพื่อนสามารถมากรอกแล้วก็คำนวณในฝั่งของ Margin ในฝั่งของ Max Position บางคนในเทรดไม่รู้เลยนะว่าเรา take ความเสี่ยงเท่าไหร่ ไฟล์นี้ก็จะช่วยในการตั้งขายกับเพื่อนได้นะครับก็มากรอก ยู ไอ ดี กันได้เลยนะครับ คราวนี้ก็จะมีคลาสสอนพิเศษด้วยเนาะในฝั่งของตัว OKX Member Private ซึ่งผมจะจัดตาราง แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆในฝั่งของตัว OKX Community เนาะถึงคลาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave นะครับทางฝั่งของ Dow Theory ทางฝั่งของการวัด Fibonacci ต่างๆ ที่จะสอนเพื่อนๆเพิ่มเติมก็คลาสหนึ่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวจะนัดตารางกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ในฝั่งของห้อง Public ที่เราสอนกันอยู่ละในห้องวางแผนการเทรดในวันเสาร์หรืออาทิตย์เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจมกันได้ใน Discord นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อนะฮะถึงตัวตลาดภาพรวมตอนนี้เนี่ยก็แดงเดือดเลย เพราะว่าเมื่อวานมีการทิ้งไส้drop ลงมาแถวประมาณ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ดึงกลับขึ้นไป ซึ่งวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นจุดชี้วัดของตลาดเลยนะว่าจะปรับตัวขึ้น bull run ต่อ หรือว่าจะปรับตัวลงลึกนะครับถ้าเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ยังไม่ตัดกันนะตาม position การเทรดของเราเนี่ยมีการกลับขึ้นมายืนแถวประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญอีกครั้งหนึ่งได้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไป test high อีกรอบก็คือ high ที่เขาเรียกว่าหลายๆคนรู้กันว่า อี ที เอฟ จะ approve ใช่ไหมแล้วก็มีการเปิดซื้อขายกันก็คือแถวประมาณ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องสะสมพลังจากการเบรกขึ้นไป สี่หมื่นสี่พัน ก่อนนะครับก็จะเป็นเคสสีเขียวนะที่เรามองกันไว้เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับก็คือเคสนี้ปรับตัว drop ลงมาทำจุด bottom ตรงนี้ละแล้วก็สามารถเบรกกลับขึ้นมายืนได้ ขึ้นไป test แถวๆ high ก่อนหน้านะครับแล้วก็อาจจะมีการเทขายลงมาบ้าง แล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นต่อ ซึ่งตรงจุดนี้อาจจะ forecast ในฝั่งของ target wave สาม ในเคส สอง ที่เรามองกันไว้แถวประมาณ ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสอง เนี่ยก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะผมผมมองว่าถ้าตรงนี้สามารถขึ้นมายืน สี่หมื่นสี่พัน ได้ครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้อีกเคสหนึ่งถ้าเกิดสมมติยืนไม่ได้เพื่อนๆแล้วปรับตัวหลุดลงไปเป็นลักษณะของ A ขึ้น B ลง C เนี่ยมีโอกาสที่ลงลึกไปแถวประมาณ สามหมื่น กลางๆเลย สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสองพัน เนี่ย <laughs> ผมว่ามีโอกาสนะครับแล้วถ้าเกิดดูจากทางฝั่งของแนวรับ Fibo นะถ้าเกิดเราลองตีกันเนี่ยมีโอกาสจะลงไปแถวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ก็คือลักษณะของการจบ ห้า ไปละแล้วก็ทำลักษณะของการปรับลึกซิกแซกลงไปก็อยู่แถวประมาณ สามหมื่นสองพัน แล้วก็ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แถวประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับมีโอกาสเลยนะฮะในฝั่งของ next supply zone แล้วก็ next demand เนี่ย มันจะมีจุดที่เป็นจุดชี้วัดที่ค่อนข้างสำคัญก็คือแถวประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่น เนี่ยไม่ควรหลุดนะเพื่อนก็คือจะเล่นยังไงก็ได้ใน environment ตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับดึงกลับขึ้นมายืนให้ได้ถ้าดึงกลับขึ้นไม่ได้ก็เป็นโอกาสที่จะขึ้นไป test แถวประมาณ next supply zone ด้านบน สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็แถวประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสองพัน ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับซึ่งเราสะสม position ในฝั่งขา long ไว้แล้วตรงนี้ คนที่เข้ามาเปิด position ฝั่งขา short ค่อนข้างเยอะตอนนี้นะครับแต่เราคิดกลับกันคิดต่างกันว่าเฮ้ยเทรดเดอร์ส่วนใหญ่มองว่าจะลงใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เรามองในฝั่งของเราเนี่ยเรามองว่าจะขึ้นนะครับแล้วก็ bet กับตัวนะครับตรงนี้ซึ่ง risk reward มันก็ดูเขาเรียกว่าเซ็กซี่นะน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูเนี่ยความเสี่ยงที่เรา take มันประมาณแบบเอ่อ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเนาะแต่ถ้าเกิดเราสามารถกลับขึ้นมายืนได้แล้วก็สามารถ run trend ต่อได้รวมกับ leverage ที่เราทำการผสมเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ run trend snowball ในพอร์ตเนี่ยขึ้นไปได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็น risk reward ที่น่าจับตานะในรอบนี้นะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงคราวนี้ถ้าเกิดเรามาเจาะกันในภาพย่อยๆนะเพื่อนตอนนี้ ในภาพ สี่ ชั่วโมงนะส่วนตัวเนี่ยผมเทรดผมก็จะดูภาพ สี่ ชั่วโมงภาพ หนึ่ง ชั่วโมงด้วยนะครับประกอบเนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมายืนได้นะครับเมื่อวานเนี่ยปรับตัวทิ้งไส้ลงไปใช่ไหมประมาณ สี่หมื่นสองพัน แล้วก็ดึงกลับขึ้นมายืน ซึ่งการดึงกลับขึ้นมายืนตรงนี้เป็น reaction ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยว่า low เขาสามารถปรับยกขึ้นมาจากแถวประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ขึ้นมาแถวประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ยืนแถวประมาณ สี่หมื่นสองพัน กว่าๆได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสามารถปรับตัวเบรกขึ้นไปเป็นชุดใหญ่ๆได้เนี่ยฟอร์มการปรับตัวในภาพ สี่ ชั่วโมง จะเป็นลักษณะของการเริ่มสะสมพลัง เริ่มรวบรวมพลังเป็น up trend ละ นะครับในภาพย่อยก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกัน ซึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือทางฝั่งของ trailing trailing stop ถ้าเกิด trailing stop มีการตัดขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นโซนเขียวแล้วใช่ไหมมีการตัดขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เป็นชุดใหญ่ๆค่อนข้างเยอะท่านเพื่อนสังเกตเนี่ย trailing stop จะเป็นจุดที่ชี้วัดนะว่าเทรนในการปรับตัวเป็น up trend จะเริ่มขึ้นละ trailing ขึ้นมาแล้วก็ย่อใช่ไหมแล้วก็ขึ้นต่อ ซึ่งการย่อเนี่ยมันก็จะ take time นิดนึงมันจะกินระยะเวลาในการที่แบบ มีการซึมของราคาระยะเวลาหนึ่งแต่ที่สำคัญคือไม่ควรหลุด trailing ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันเนาะสำหรับ direction การเทรดในรอบนี้นะครับที่เรามองไว้นะฮะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเรามาเจาะกันในภาพ day นะเพื่อนภาพ day เนี่ยเราลองมาดู ในฝั่งของตัว เอส เอ็ม ซี เนี่ยยังลงไปไม่ถึงนะก็ยังมองเหมือนเดิม environment ยังเป็น environment เดิมนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็มี low ด้านล่างมี บี โอ เอส มีในฝั่งของ low แถวมัน ศูนย์จุดสามแปดสอง ที่รออยู่นะครับยังลงไปไม่ถึงในฝั่ง trend line นะครับ trend line ยังสามารถยืนได้อยู่นะตรงนี้ยังสามารถยืนได้อยู่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดปรับตัวเบรกทะลุลงมาเนี่ยมีโอกาสจะลงลึกได้แต่ยังไม่ทะลุให้เห็น แล้วก็ในภาพย่อยที่เมื่อกี้เราพูดไปดูเหมือนจะสามารถยืนได้ดังนั้นผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่หลุดไอตัวเส้นเหลืองตรงนี้ มีไม่ค่อยเยอะแล้วก็ risk reward ตรงนี้ดูน่าสนใจในการที่จะเล่นขาขึ้นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งคราวนี้ถ้าดูในฝั่งของตลาดภาพรวมอื่นๆนะครับดาวโจนส์ก็มีแรงเทขายนะสองร้อยกว่าจุด NASDAQ ลงมานิดหน่อยแปลกไหมดาวโจนส์ลงเยอะแต่ NASDAQ ไม่ค่อยลงนะครับในฝั่งของน้ำมันนะฮะน้ำมันก็ดูเหมือนจะยืนได้นะดูเหมือนจะยืนได้น่าสนใจนะครับตัวกรอบสีม่วงตรงนี้ไม่หลุดสักทีแล้วก็ risk reward ตรงนี้น่าสนใจในการที่จะเล่นขาขึ้นนะเพื่อนเราก็โฟกัสในฝั่งขาขึ้นอยู่น้ำมันนะครับในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย ปรับตัวดีขึ้นมาละก่อนอันนี้เราบอกว่าเฮ้ยตรงนี้น่าสนใจในการที่จะถ้ามีย่อมาเนี่ยเก็บได้เลยนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย สะสมพลังที่จะขึ้นต่อได้ค่อนข้างดีนะครับขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ในฝั่งของตัวทองคำมีแรงเทขายเกิดขึ้นเมื่อวานนะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะรู้สึกที่ปรับตัว drop ลงมานะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ผมขอดูกัน จากยอดนะ เออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆซึ่งเป็นแรงเทขายที่ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ก่อนหน้านี้มีการแช่ของโซนราคาลงมานะครับแล้วก็ correction ขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้มีแรงกดลงมาซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆที่จะปรับตัวลงต่อเลยนะครับเราต้องมารอดูแถวโซนแนวรับแถวมันหนึ่งเก้าเจ็ดหกอ่ะว่าจะเอาอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยมีโอกาสจะ drop ลึกได้ในฝั่งของทองคำนะครับแต่ถ้าเกิดสามารถยืนได้ เป็นจุดที่น่าสนใจในการ bet ที่เทรดฝั่งขาขึ้นต่อนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต direction การเทรดให้กับเพื่อนใน Discord อีกทีเพื่อนสามารถเข้ามาแจมกันได้เนาะในฝั่งของ XM Signal นะครับแล้วก็ในฝั่งของเอ่อ เอ็กซ์ เอ็ม Member เนี่ยเพื่อนสามารถมากรอก ยู ไอ ดี เพื่อเข้ามาแจมมาได้เลยถ้าใครที่ไม่มีเขาก็สามารถ register ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีโบนัสการซื้อขายกันเพื่อนสามสิบเหรียญแล้วก็ในฝั่งของกิจกรรมการแข่งของเค้กนะเพื่อนสามารถมาแจมกันได้มี reward แจกให้รวมๆแล้วประมาณ สองแสน เหรียญเนาะก็สามารถมากดเข้าร่วมทีมนะครับตรงนี้แล้วก็ search ได้เลย ว่าลองลงทุนเนาะ นี่ search ได้เลยนะครับวันนี้มีเพื่อนมาแจมมาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดท่านนะครับถ้าใครที่เทรดแล้วเป็น leader ของทีมสามอันดับแรกเราจะมีของรางวัลแจกให้พิเศษสำหรับเพื่อนด้วยไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็ของทางฝั่งลงทุนต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของภาพรวมตอนนี้เนี่ยเรารอนะว่าจะกลับขึ้นมายืนได้ไหมส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะกลับขึ้นมายืนได้ก็เลย bet ฝั่งขาขึ้นไว้นะครับ position ตอนนี้ล่าสุดประมาณสาม บี ที ซี เนาะแล้วก็ในฝั่งพอร์ตส่วนตัวอีกประมาณสองพอร์ตนะครับก็ถือว่าไซส์เนี่ยลดลงมาละก่อนหน้านี้เราเทรดไอพอร์ตตัวอย่างนะเทรดไปยี่สิบสาม บี ที ซี ก็รู้สึกกะกระอ่วมไปนึงเพราะว่า สามสี่ พอร์ตเนี่ยรวมกันประมาณเกือบเกือบร้อย บี ที ซี มันเยอะมากนะครับแล้วก็มันจะมีสภาวะความเครียดสะสมที่เราอัปเดตคลิปไปก่อนเพื่อนเมื่อวันก่อน นะครับก็แชร์ลิงไปเพื่อนสามารถไปตามดูกันได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของภาพย่อยนะเพื่อนลองมาดูในฝั่ง เอส เอ็ม ซี เนาะตอนนี้ เอส เอ็ม ซี ภาพย่อยในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับก่อนหน้านี้เรามีการวางในฝั่งของ High ใช่ไหมแล้วก็ บี โอ เอส มันเบรกขึ้นมาละคราวนี้ถ้าเกิดมันมีการ correction ขึ้นมา ศูนย์จุดสามแปดสอง ถ้าวัดจาก High เนี่ยมันจะเกิดลักษณะของตัว low นะฮะ low ในภาพขาลงแล้วนะครับในฝั่งของ เอส เอ็ม ซี ซึ่งตรงนี้ยังขึ้นมาไม่ถึงนะก็จะเป็นลักษณะของแถว สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ที่ต้องขึ้นมา test ก่อนเพื่อที่จะให้มันเกิด low นะครับตอนนี้ในภาพภาพย่อยๆเนี่ยเป็นลักษณะของการปรับตัวลงแล้วปรับตัวลงแล้วในภาพย่อยก็ลองพิจารณาในการเทรดกันดูเพราะว่าก็จะมีในฝั่งของ internal นะครับแนวต้านเนี่ยประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย นะฮะก็ถ้าใครที่อยากจะรอ short เนี่ยขึ้นมาแถวโซนเนี้ยน่าสนใจในการ short เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดยืน สี่หมื่นสี่พัน ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเป็นลักษณะของเคสแรกที่เมื่อกี้เราคุยกันไว้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าถ้าดูจาก wave เนี่ยมีโอกาสที่จะสะบัดขึ้นไปต่อได้เนาะในฝั่งของแนวต้านด้านบนนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งใน Discord นะครับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตภาพรวมนะของโครงสร้างราคาที่มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อถ้าเกิดขึ้นไปยืนแถวประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญได้นะครับแล้วก็โครงสร้างราคาที่จะปรับลึกเป็นลักษณะของการจบ ห้า ไปละแล้วก็กำลังลงซิกแซกซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดเคสไหนนะครับเราก็ต้องมาอัปเดตกันอีกทีมาดูกันอีกทีหน้างานว่ามันมีการเบรกในทิศทางไหนเพื่อนๆคิดเห็นกันไงก็พิมพ์เข้ามาคุยกันแล้วกันว่าใครมองขึ้นใครมองลงนะครับและใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ